เอาละครับ สวัสดีท่านกันด้วยนะฮะ อะไร อะไรคะ อืม เอาละครับ สวัสดีท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมการ ที แอล แอล และนี่คือรายการ SitToSee Movie Podcast ฮะ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่กับผีปอบครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะผู้กำกับเนี่ยเป็นคนเดียวกับที่กำกับเรื่องเจ็ดประจันบานนะฮะต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจหนุ่มสองคนนะครับที่ได้รับภารกิจให้ไปปราบผีปอบที่ระบาดที่ทุ่งหมาหอนครับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต้องไปรับชมเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นหนังเบาสมองนะฮะ เป็นหนังไทยที่ทำออกมาได้ได้ค่อนข้างดีเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะพูดข้อดีกันง่ายๆ อย่างแรกนะฮะ ข้อดีเรื่องนี้คือพล็อตครับ พล็อตเนี่ยถึงมันจะดู cliché อะไรบ้าง แต่ว่าพอไปดูจริงๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าพล็อตกับมุกต่างๆเนี่ยมันผสมกันได้อย่างกลมกล่อมและลงตัวเลยนะฮะทางด้านของนักแสดงเนี่ยทุกคนทำออกมาได้ดีมากนะครับ แต่บอกว่าผมไม่ดูหนังไทยก็ไม่เชิงครับ ผมก็ดูเยอะแต่ผมไม่ค่อยรีวิวเท่าไหร่ อย่างเช่น เออเปิ้ลปทุมราชเนี่ยผมเคยดูเขาแสดงในพวกฮักแพงฮักเทิงใช่ป่ะ ซึ่งเรื่องพวกนั้นเนี่ยผมไม่ happy เท่าไหร่ เพราะว่าผมว่ามัน มัน มันทั้ง cliché ทั้งงี่เง่าทั้ง คือ มันเป็นหนังเพื่อความบันเทิงที่ผมรู้สึกไม่บันเทิงอะแต่ว่า ต่างกันครับเรื่องนี้บทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบทเศร้าบทตลกเขาเล่นออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็เหมาะกับบทนี้ด้วยนะครับ ก็โอเคเขาผมผมผมค่อนข้างชอบเปิ้ลปทุมราชในบทนี้นะครับ ส่วนพี่โรเบิร์ตสายควันกับนาคอมก็ปกติทำได้ดีอยู่แล้วครับอื่นคนอื่นเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีหมดเลยนะฮะ เป็นธรรมชาตินะครับ ข้อดีอย่างที่สามเนี่ยก็คือมุกตลกครับ ก็คือต้องบอกว่ามุกตลกแบบนาคอมกับโรเบิร์ตสายควันเนี่ยเราคงจะเคยเห็นมาบ้างจากหนังหลายๆเรื่องนะฮะ ซึ่งเขาก็ยังรักษามาตรฐานนั้นไว้นะฮะ ซึ่ง มันเป็นการเล่นตลกกับจะกัดทำไมสถานการณ์นะครับ ซึ่งทำให้เราหาได้ไม่ยากครับ โดยมุกตลกเหล่านี้มันเป็นมุกที่แบบเล่นกับสถานการณ์ มันไม่ใช่มุกที่แบบปั้นๆขึ้นมาแล้วเล่นตบไปตบมาแบบแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะ ผมก็เลยค่อนข้างชอบมุกของเรื่องนี้นะฮะ คือแบบบันเทิงใช้ได้เลย แล้วก็อย่างที่สี่ครับ Creative ครับ เรื่องนี้นะฮะความคิดสร้างสรรค์ของมันเนี่ยในการปรุงแต่งเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ก็คือ มีการใช้ประเด็นต่างๆ ของเรื่องของความเชื่อผีปอบ ความเชื่อของไทย เครื่องรางของขลังออกมาในการประยุกต์เรื่องนี้ได้ดีเลยนะฮะ คือแบบดูแล้วอิน ดูแล้วบันเทิงกับมันได้นะฮะ แล้วก็ดูสร้างสรรค์ด้วยนะครับ อะไร อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย รีวิวหน่อยดิ อืม ข้อดีอย่างนะครับที่เราจะพูดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ซี จี ไอ ครับ ที่ถ้าเห็นจาก teaser เนี่ยมีการใช้ ซี จี ไอ ค่อนข้างเยอะนะฮะ ซึ่งพอดูในหนังเนี่ยผลของมันก็คือมันไม่น่าเกลียดครับ คือ ซี จี ไอ ของเรื่องนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลย มันอาจจะดูลอยๆบ้างในบางฉากแต่โดยรวมเนี่ยดีเลยนะครับ ดีแบบ ดูไม่ขัดหูขัดตาเหมือนเรื่องต่างๆนะครับ คือ ซี จี ไอ เรื่องนี้ผมขอชื่นชมเลยว่าไอ้ ซี จี ดี พูดข้อดีไปแล้วนะฮะมีประมาณนี้ก็พูดข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียอย่างแรกเนี่ยใหญ่ๆเลยคือหนังเนี่ยมันพยายามจะเล่าเรื่องที่ใหญ่เกินไปครับคือพล็อตมันจั่วมานิดเดียวใช่ป่ะแต่พอหนังมันเล่าไปเรื่อยเนี่ยมันมันจะแบบเหมือนแบบเออน้ำมันเยอะครับคือยังไงอะน้ำมันเยอะเข้าใจป่ะ
Nope.
คือหนังเนี่ยมันเหมือนถ่างเล่าอะแล้วมันก็เอาอะไรไม่รู้ใส่เข้าไปค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งจนจุดนี้เองทำให้ตอนช่วงต้นเรื่องเนี่ยดูโอเคเลยนะกระชับกระชับไปเรื่อยพอท้ายเรื่องเนี่ยมันดูเว่นเวอร์วุดวัดยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออตรงนี้ผมรู้สึกติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อหนังมากนะครับจุดต่อไปก็ก็คือเอ่อความสุดทางด้านการหักมุมครับเรื่องนี้พยายามจะหักมุมคนดูนะฮะจริงๆต้องต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะความย่อยง่ายของหนังเนี่ยทำให้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับคือหนังเนี่ยตอนต้นเรื่องมันจะเป็นหนังสืบสวนสอบสวนอย่างนั้นนะฮะแต่ปัญหาของมันก็คือการที่หนังอ่ะมันเปิดให้เราเห็นแบบจะๆเลยว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วผลคือตรงนี้นะทำให้เรารู้สึกว่าการสืบสวนสอบสวนที่มันใส่มาเนี่ยมันดู มันดูยัดเยียดนะฮะก็คือ คือหนังปกติที่เราถ้าเราดูแบบ trailer แบบสืบสวนสอบสวนระทึกขวัญอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้ใช่ไหมว่าคนร้ายคืออะไรแล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่เรื่องเนี้ยมันเฉลยให้เราดูตรงๆเลยซึ่งเราสามารถเดาได้ต่อไปเลยอะว่ามันจะเป็นยังไงอะเออซึ่งตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะครับตรงเนี้ยผมรู้สึกติดขัดเลยคือผมคิดว่าตรงเนี้ยถ้าตรงปมสืบสวนเนี่ยเขาไม่เฉลยแล้วเขาเก็บไว้เฉลยตอนหลังเนี่ย มันจะรู้สึกมันจะแบบมันจะได้ใจคนดูมากกว่านี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะเป็นปัญหาของผมคนเดียวนะคือหนังเรื่องนี้เอออย่างที่ผมจั่วไปนะครับมันมีการใช้เกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลังมาเล่นในเรื่องซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้แม่ง create ถึงมันจะทะลึ่งก็ตามนะไม่บอกบอกแม่งทะลึ่งแต่แม่งโคตร create เลยแต่ว่ามันจะมีบางบางคือสิ่งที่เขาจั่วมาเนี่ยเขาใช้ไม่หมดครับซึ่งผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยผมอยากเห็นมากกว่านี้เออคือเราเห็นแล้วอันเนี้ยเออโอเคแล้วแต่ว่าถ้ามากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะผมจะแบบ love ในเรื่องนี้ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับคือหนังเรื่องนี้ มันพยายามจะมีหลายอย่างครับแต่ว่า บางอย่างเนี่ยมันก็สุดนะบางอย่างก็ไม่สุดซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะส่งผล ต่อคนดูแค่บางกลุ่มว่าเฮ้ยหนังแม่งไม่สุดอะไรประมาณนี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันโอเคสนุกเลยแหละก็สรุปง่ายๆฮะเรื่องนี้ก็หลวงพี่กับผีปอบเป็นหนังที่ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรแต่ว่าดูบันเทิง บันเทิงมากเลยด้วย ซี จี สวย <laughs> ดูสนุกนะครับไม่ไม่ดูงี่เง่าถึงบางอย่างมันจะไม่ make sense แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสนุกเลยแนะนำให้ไปดูในโรงภาพยนตร์ครับเป็นหนังอีกเรื่องที่ หนังไทยที่ควรดูอ่ะเออเรื่องนี้สำหรับปีนี้นะฮะเป็นหนังไทยที่สนุกเรื่องหนึ่งถ้าใครดูมาแล้วเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงกันบ้างและถ้าอยากให้ผมทำรีวิวเรื่องอะไรเนี่ยจะเป็นหนัง Netflix หรือว่าหนังในโรงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะถ้าว่างๆก็จะดูมารีวิวให้นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ SitToSee นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีแอดมินใหม่มาอีกคนนึงช่วยผมเขียนอาจจะไปรีวิวพวกอนิเมะนะฮะเพราะผมไม่ค่อยได้ดูแนวนั้นเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เพจก็คนติดตามก็ร้อยกว่าคนเองนะฮะถ้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ